1โครินธ์บทที่13ครับตั้งมั่นอยู่ใน3สิ่งคือความเชื่อความหวังใจและความรักแต่ความรักใหญ่ที่สุดความเชื่อสำคัญที่สุดความหวังใจจำเป็นที่สุดคือทั้ง3อย่างเนี่ยมันสำคัญคนละอย่างนะครับความรักยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ความเชื่อก็สำคัญที่สุดเพราะว่า ถ้าขาดความเชื่อเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้แต่ความหวังใจก็จำเป็นที่สุด นะครับเพราะถ้าคุณขาดความหวังใจแล้ว ก็ไม่มีพลังขับเคลื่อน ในการดำเนินชีวิตอยู่ในการทำความดีในการติดตามพระเจ้านะครับความหวังก็สำคัญแต่วันนี้เราจะไม่พูดเราพูดเรื่องความรักอย่างเดียวครับ บอกว่าพูดภาษาแปลกๆได้จะทำอะไรก็แล้วแต่ผมอยากจะพูดตรงนี้ว่าใน1โครินธ์บทที่12ที่เราผ่านมาเนี่ยเป็นเรื่องของของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งสิ้นเลยซึ่งของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่พระคัมภีร์ในบทที่13เนี่ยเป็นกุญแจ หมายความว่าถ้าเราทำของประทานได้ทุกอย่างเลยรักษาโรคก็ได้ทำนู่นก็ได้ทำการอัศจรรย์ก็ได้ทำอะไรทุกอย่างก็ได้แต่พระคัมภีร์บอกว่าถ้าขาดจากความรัก ไม่มีประโยชน์เลยสิ่งที่คุณทำเนี่ยเหมือนค้องเหมือนกลองเหมือนฉาบเหมือนฉิ่งไม่มีค่าในสายตาของพระเจ้าจำไว้นะครับเพราะพระเจ้าเป็นความรักจะทำอะไรทุกอย่างก็เป็นความรัก ซึ่งวันนี้เราพูดความรักเนี่ยมี8ไม่4ต้องทำ3ทน8ไม่คืออะไรนะครับ1ไม่อิจฉา2ไม่อวดตัว3ไม่หยิ่งผยอง4ไม่หยาบคาย5ไม่คิดเห็นตนเองแต่ฝ่ายเดียว6ไม่ฉุนเฉียว7ไม่จดจำความผิด8ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด นี่คือ8ไม่ นะครับแล้ว4ต้องทำต้องทำอะไรครับต้องทำคุณให้ต้องเชื่อในส่วนดี2ละ3ต้องมีความหวังอยู่เสมอ3ทน3ทนคือ1ทนนานอดทนนาน2ทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่นและ3ทนทุกอย่างไปนั่งดูแล้วกันนะครับ8ไม่4ต้องทำ3อดทนนานรวมทั้งหมดเป็น45รายการด้วยกัน ไม่มีหนังสือเล่มไหนไม่มีศาสตราจารย์คนไหนไม่มีนักเขียนคนไหนที่จะ พูดเรื่องความรักได้ครบเท่านี้นะครับและนี่คือความหมายของความรักที่แท้จริงและพระเจ้าเป็นผู้กระทำให้เห็นนะรักแบบนี้เขาเรียกรักอากาเป้นะครับเป็นความรักที่เสียสละเขาบอกว่ารักแท้คือการเสียสละรักอมตะคือรักข้างเดียวรักแท้เนี่ยมันก็ตรงข้ามกับรักลวงนะครับรักเผื่อเลือกรักจำเป็นเสร็จแล้วมันก็จะมีการหึงหวงกันแข่งแย่งชิงดีเยอะแยะไปหมดนะครับรักเพื่อให้ได้มา แต่รักแท้นั้นเราอ่านไว้ตรงนี้นะครับอดทนนานกระทำคุณให้นะครับถึงแม้ว่าเขาจะยังไงเราก็ยังรักเขาพระเจ้าทรงรักเราเนี่ยแบบนั้นจริงๆถึงแม้เราจะทำชั่วทำบาปแต่พระเจ้าเขายังรักยังอดทนนะครับรักมี4อันภาษาอังกฤษนะครับรักที่รักระหว่างเพศเราเรียก eros นะ E L O S eros นะครับเป็นรักระหว่างเพศนะครับซึ่งมอง ไปแล้วก็เพื่อในการสืบพันธุ์ในการที่กระจายเผ่าพันธุ์ของมนุษย์นะครับซึ่งรักนี้ก็ต้องมีจำเป็นต้องมีรักถัดไปก็เป็น storge S T O G E นะครับอ่าน storge หรืออ่าน storge ก็แล้วแต่ถ้าอ่านตามภาษากรีกก็ต้องอ่าน storge นะครับซึ่งเป็นความรักระหว่างพ่อแม่ที่มีกับลูกนะครับพ่อแม่จะเสียสละให้ลูกได้ปกป้องชีวิตของลูกพร้อมตายเพื่อลูกได้แต่รักนั้นก็จะค่อยจืดจางไปเมื่อพ่อแม่ก็มีลูกคนใหม่นะครับรักถัดไปคือรักระหว่างเพื่อนที่เสียสละแม้กระทั่งชีวิตให้กันได้ก็เรียก phileo P H I L E O นะครับ phileo นะครับแล้วรักสุดท้ายเป็นรักที่พระเจ้ารักมนุษย์คือยอมส่งลูกคนเดียวมาให้เขาฆ่าเพื่อมนุษย์ทั้งโลกนั้นนะครับเป็นรักแบบเสียสละทั้งหมดโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนทั้งสิ้นรักสามอย่างอันแรกเนี่ยเป็นรักที่หวังสิ่งตอบแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นรักแบบเพื่อนแต่เพื่อนเขาไม่ให้เราเราให้เขาให้เขาวันหนึ่งเราก็ไม่ให้จริงไหมครับลูกเรารักลูกวันแต่ลูกมันไม่รักเราวันหนึ่งเราก็หยุดรักมัน รักระหว่างเพศก็เหมือนกัน แต่รักสุดท้ายนี่ครับที่บอกว่าอากาเป้เนี่ย นะครับ A G A P E นะครับบางคนก็อ่านอากาปี้ นะครับแล้วแต่ฝรั่งก็อ่านอย่างนึงแต่ของเราอ่านอากาเป้เพราะว่าเสียงมัน นะครับจะได้ไม่มันไปพ้องในทางที่ไม่ดีอ่านอากาพีอากาพีนะครับก็อยู่ในยอห์นบทที่21ข้อ15นะครับความรักแบบนี้นะครับอากาพีหรืออากาเป้คือมนุษย์เนี่ยขาดความรักไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าเป็นความรักแต่มารเป็นความเกลียดถามว่าพระเจ้ามีความเกลียดไหมมี มีความหึงหวงไหมมีแต่รักของพระเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับคือความรักเนี่ยปกป้องทั้งหมดวันถ้าเกิดใครมาต่อต้านคนที่พระเจ้ารักพระเจ้าก็จะเกลียดคนนั้นเราเป็นเหมือนกันใครที่มาแย่งยื้อแย่งคนรักไปจากเราเราก็จะหึงหวงไม่อยากให้ใครเอาไปเพราะนั้นก็เกิดความหึงหวงเป็นของธรรมดานะครับนั่นคือความรักใครจะมาเอาเพื่อนรักเราไปแล้วก็หวงเขาไว้อยากให้เขาเพื่อนรักเราสนิทกับเราคนเดียวเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญเพราะนั้นถึงบอกว่าต้องมีใยแห่งความอดทนนานกระทำคุณให้นะครับมีสายใยแห่งการที่เสียสละตรงนี้ออกไปนะครับถ้าเราจะยึดเอาไว้ของเราแต่เพียงคนเดียวก็ไม่ได้เรายึดพระเยซูไว้เป็นของเราคนเดียวของชาติไทยชาติเดียวก็ไม่ได้ของฝรั่งอันเดียวก็ไม่ได้ เพราะพระเยซูเป็นพระเจ้าของสากลโลกนะครับแต่ยังไงก็ตามความรักไม่มีวันสูญสิ้นสูญสิ้นไหมไม่สูญสิ้น จริงไหมไม่งั้นจะปั้นอนุสาวรีย์แล้วเหรอ ตายไปตั้งนานแล้วก็ยังปั้นอนุสาวรีย์เพราะเขายังคิดถึงคนนั้นใช่ไหมเขารักเขาตายไปตั้งนานรูปภาพยังแปะไว้อยู่บนหิ้งบนอะไรต่างๆนั่นความรักไม่สูญสิ้นนะครับพูดภาษาแปลกๆอะไรต่างๆทุกอย่างวิชาต่างๆความอะไรต่างๆยังสูญสิ้นได้เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ตรงนี้ถึงบอกว่าความรักนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะความรักไม่มีวันสูญสิ้นจำนะครับถึงแม้พระเยซูจะจากโลกนี้ไป 2,000 กว่าปีแล้วยังไม่สูญสิ้นความรักของพระองค์ไอแห่งความรักของพระองค์ยังลอยฟุ้งไปที่ต่างๆในโลกนี้ไอแห่งความรักบนไม้กางเขนยังอยู่เรายังสัมผัสความรักของพระองค์ได้ แต่ยังไงก็ตามความรักนะครับไม่มีสูญสิ้นและตรงนี้พระเจ้าบอกว่าอะไรนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเด็กพูดอย่างเด็กคิดอย่างเด็กใคร่ครวญอย่างเด็กหมายความว่าไงครับคือเด็กๆเราคิดแต่ว่าคนที่เรารักหรือเรารักใครเนี่ยเราต้องเอาคนเดียวแม่จะไปมองหน้าคนอื่นไม่ได้จะไปอุ้มลูกคนอื่นไม่ได้จะเดินห่างจากเราเกิน3ก้าวไม่ได้เราแหกปากเลยจริงหรือเปล่าเพราะเราจะหวงของเราไว้นะเราจะมองจำนะเด็กเรื่อยๆมองแต่หน้าแม่แล้วก็ยิ้มไม่มองหน้าใครหน้าใครผิดมาแหกปากร้องเลยแล้วพอโตขึ้นก็เริ่มเล่นแต่ก็ตาก็มองแม่ไว้คนที่เรารักเราก็หวงเราไว้อะนั่นคืออย่างเด็กนะครับคิดอย่างเด็กนะครับก็ทำอย่างเด็กๆแต่ตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราอยากจะแบ่งความรักตรงนี้ให้คนอื่นเขาบ้างเราเริ่มเป็นผู้ใหญ่พระเจ้าของเราเหมือนกันอยากจะแบ่งคนอื่นเขาโอ้ดีๆจะได้ไปสวรรค์ด้วยกันนะครับอันนี้คือเราเริ่มคิดอย่างผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่รู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดจำไว้นะครับสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตของมนุษย์ที่สำคัญที่สุดคือความรักคุณมีเงินก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณขาดความรักไม่มีความสุขเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้เห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก แต่เวลานี้เนี่ยครับเห็นชัดเจนเห็นพระพักตร์ของพระเจ้าผมอยากให้เรารู้ว่า เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเห็นภาพสลัวสลัวแต่ที่เราเห็นพระพักตร์ของพระเจ้าไม่ใช่เห็นเป็นแค่เป็นรูปภาพที่แขวนอยู่ไม่ใช่เราจะเพ่งทึงแล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้าตรงนั้นนะครับแต่เราเห็นตรงนี้เห็นพระลักษณะของพระเจ้าคือความรัก อยู่ในชีวิตของคนนั้นอยู่ในชีวิตคนนี้แต่สำคัญที่สุดคือจะทำยังไงเราเห็นในชีวิตของคนอื่นเขาชีวิตเรา ไม่เห็น เราทำยังไงที่เราจะมองตัวเราเองเราจะภูมิใจว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่เต็มไปด้วยความรักของพระเจ้า เราไม่เคยเห็นความดีในชีวิตเราเลยเหรอเพราะเราไม่เห็นเลยในตัวเราแต่เห็นในคนอื่นเขาบางทีเนี่ยกลัวเขาจะว่าว่าเรายกตัวเองเรากลัวตรงนั้นเราเลยถ่อมใจมากถ่อมตัวเองมากจนกระทั่งเราไม่เห็นค่าของตัวเราเองบางคนก็เลยเกลียดแค้นตัวเองอย่าลืมว่าพระเยซูก็อยู่ในตัวเรานะครับแต่ที่ผมพูดนี้ไม่ใช่เราสงสารตัวเองว่าเราเนี่ยมีความรักเต็มที่เลยอยู่ในพระเยซูแต่คนอื่นไม่มีเลยก็ไม่ถูกอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูตรงนี้ว่าความรักอดทนนานและกระทำคุณให้ไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งพยองไม่หยาบคายไม่คิดเห็นแต่ตนเองแต่ฝ่ายเดียวเราเคยท่องไหมแล้วให้ความรักเนี่ยมันอยู่ในชีวิตของเราใครทำยังไงก็ช่างเถอะแต่เราต้องภูมิใจว่าฉันมีความรักแท้ของพระเจ้าอยู่ในชีวิตแล้วจะมีคนเริ่มเห็นคนที่เห็นคนแรกก็คือคนที่อยู่ในบ้านเราคนใกล้ชิดเราต้องเห็นก่อนเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความรักไม่มีค่าอะไรไม่มีค่าอะไรเลยจำไว้นะครับพระคัมภีร์บอกไว้บทเดียวเท่านั้น ตั้งแต่ปฐมกาลยันวิวรณ์มีบทที่13ของ1โครินธ์บทเดียวเท่านั้นที่พูดว่าถ้าไม่มีความรักไม่มีค่าอะไรเลยแม้จะมีความเชื่อใหญ่ขนาดยกภูเขาไปได้ถึงบอกว่าตรงตั้งอยู่3สิ่งนี้เห็นไหมครับและความรักนั้นใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดแต่ไม่ใช่หมายความว่าความเชื่อจะขาดไม่ได้และไม่ใช่หมายความว่าความหวังขาดไม่ได้เพราะอย่างที่ผมบอกแล้วครับความเชื่อสำคัญที่สุดความหวังนั้นความหวังใจ จำเป็นที่สุดเหมือนกับบอกว่าโอ้ยหัวใจเรามีหัวใจว่าไม่ได้ปอดก็จำเป็นคุณไม่มีปอดก็หายใจได้ไงตับก็จำเป็นเพราะฉะนั้นเราขาดไม่ได้แต่ถ้าขาดหัวใจซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุดไม่ได้ที่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้หัวใจนั้นนะนอกจากสูบฉีดนอกจากจะเป็นสิ่งที่ความรักสิ่งที่เป็นความหวังอะไรทุกอย่างมันจะเยอะแยะไปหมดนะครับเป็นความประหลาดที่มากที่สุดเลยนะครับถ้าเราตกใจหัวใจก็จะเต้นเร็วเรามีความรักหัวใจเราก็จะวิววิวนะเราชื่นชมยินดีหัวใจเราจะเบิกบานมีความทุกข์หัวใจเราก็จะไปเต้นอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหัวใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นกุญแจที่สุดที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานั้นผมอยากจะบอกให้เราครองหัวใจของเราด้วยความรักของพระเจ้านะครับกุญแจสำคัญที่สุดของการดำเนินชีวิตในโลกนี้คือความรักเคยมีคนพูดกับผมว่าถ้าหนุนใจใครไม่ได้คือถ้าเราหนุนใจใครไม่ได้ก็อย่าทำให้เขาเสียใจเงียบซะคือเราเห็นคนเนี่ยหนุนใจเขาไม่ได้ก็อย่าไปทำให้เขาเสียใจมากก็คือปากของเรานี่สำคัญเราอย่าทำลายเขา บางคนทำลายแค่ที่ปากเองใช้ปากทำลายนั่นคือว่าการทำให้คนร้องไห้เนี่ยง่ายทำให้คนหัวเราะและยิ้มนี่สิยากทำยังไงให้คนยิ้มทำยังไงให้คนดีใจไอ้การทำให้คนเกลียดทำให้คนร้องไห้ทำให้คนเสียใจนะ นั่นมันฝ่ายมารก็ทำ มันทำไม่ยากหรอก ขึ้นไปบนธรรมะด่าไม่กี่คำคนก็ นั่งก้มหน้าแล้วเราต้องเปลี่ยนท่าทีเปลี่ยนทัศนคติใหม่ว่าทำยังไงเราจะมีเรื่องดีของคนอื่นมาเล่าให้ฟังแล้วชีวิตมันจะได้เปลี่ยนแปลงเป็นสันติสุขเราต้องเป็นผู้ที่สร้างสันติสุขไม่ใช่เป็นผู้ที่สร้างความแตกแยกหรือความชั่วช้าเพราะว่าชีวิตของคนเนี่ย100 ส่วนของเขาเนี่ยอาจจะมีสัก10 ส่วนที่ไม่ดีตัวเราก็เป็นเหมือนกันแล้วคนจะไปพูดกันแต่ไอ้10 ส่วนที่ไม่ดีเนี่ย90 ส่วนไม่มีใครพูดความสำเร็จของเขาไม่พูดเราจะพูดถึงความล้มเหลวแต่บางครั้งผมจำเป็นต้องยกตัวอย่างขึ้นมาก็เพราะว่าเอาเป็นอุทาหรณ์เราอย่าทำอย่างนั้นเพราะนั่นคือความล้มเหลว ไม่งั้นพระเยซูก็ไม่มียกตัวอย่างนี้หรอกมีหลายอย่างในพระคัมภีร์ก็พูดถึงความล้มเหลวการที่ยกความล้มเหลวของคนอื่นมาคุยเพื่อสอนตัวเราเองเราจะไม่ต้องไม่ทำเราต้องไม่เหยียบลงมาในหลุมแห่งความโสโครกที่อื่นเขาทำเพื่อไม่ล้มแต่ไม่ให้เราย้ำในการคุยสนุกสนานครับไม่ใช่ผมพูดอย่างนี้หมายความว่าเราจะคุยเรื่องความล้มเหลวของคนอื่นไม่ได้แต่ก็ต้องคุยเรื่องความดีของเขาด้วยนะครับความสำเร็จของเขาก็มีเยอะนั้นไม่งั้นเราจะกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายมองอะไรก็เป็นทางลบแต่ถ้าเกิดเราจะมองด้วยความรักเราจะทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นความรักนะวันนี้เราสรุปลงมาเลยว่าความรักนั้นความรักยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำแดงในโลกนี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเรื่องของความรักทั้งนั้นเลยแต่จำไว้เสมอว่ารักนั้นก็ต้องอดทนนานและกระทำคุณให้เอาทั้งสองอย่างนี้นะครับอดทนนานและกระทำคุณให้โอเคอธิษฐานกันครับพระเจ้า วันนี้ ขอความรักของพระองค์สวมเข้าไปในชีวิตของเราให้แน่นแฟ้นเป็นเกราะป้องกันชีวิตของเราด้วยพระบิดาที่รักความรักสำคัญที่สุดความรักของพระองค์หล่อเลี้ยงชีพของเราเพื่อจะรับใช้พระองค์เพื่อโลกจะรู้ว่าเราเป็นสาวกของพระองค์เพราะเราทั้งหลายรักกันและเราแสดงความรักออกเพื่อจะรักเพื่อนบ้านด้วยพระเจ้าขณะเดียวกันเรารักตัวเองด้วยเช่นกันถ้าเราไม่รักตัวเองเราจะรักเพื่อนบ้านอย่างไรขอความรักของพระเจ้าให้เราได้รักตัวเองได้ถูกทางด้วยเถิดไม่ใช่รักเห็นแก่ตัวแต่รักเพื่อจะให้พระบิดาที่รักขอทรงอวยพระพรพวกเราทุกคนในการรับใช้พระองค์ไม่ใช่ด้วยเงินและทองแต่รักด้วยความรักที่มีต่อพระองค์ข้าพระองค์หลายจึงรับใช้พระองค์อย่างสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิดขอทรงอวยพระพรให้พระคำของพระองค์นั้นเป็นจริงเหนือชีวิตของเราและทุกคนทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังและคนทั้งโลกนี้ด้วยเถิดเพื่อโลกจะมีแต่สันติสุขและพระองค์จะได้เป็นกษัตริย์ปกครองในหัวใจของทุกคนในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน